สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำปลานึ่งกันนะคะ วันนี้เราจะนึ่งปลานิลค่ะ กินกับแจ่วนะคะ ปลานิลล้างสะอาดแล้วนะคะ บั้งให้เรียบร้อยค่ะ ตะไคร้ค่ะ บุบก่อนนะคะ ต้นข่านะคะ บุบเหมือนกัน หัวข่าบุบค่ะ ยัดเข้าไปในท้องปลาทั้งหมดนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ใครที่ไม่ชอบกินปลาน้ำจืดนะคะ ทดลองวิธีนี้นะ จะไม่คาวนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ บุบๆแล้วก็ยัดเข้าไปค่ะ ใครไม่มีต้นข่าก็ใช้แต่หัวข่าอย่างเดียวก็ได้นะคะ เรายัดเข้าไปค่ะ ยัดเข้าไปข้างในเลย เวลาเรานึ่งแล้วเขาจะหอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ราดลงไปบนตัวปลานิดๆหน่อยๆนะคะ อย่าเยอะนะคะ หยดๆลงไปค่ะ แล้วก็เกลี่ยเขาให้เข้าไปในรอยที่เราบั้งนะคะ ป้าเล็กใช้มือไม่ได้ใส่ถุงมืออย่าดราม่านะคะ ทำกินกันในบ้านจ้า เข้าใจอยู่นะคะว่าช่วงนี้โควิดเราต้องดูแลเรื่องความสะอาด แต่ล้างมือตลอดเวลาค่ะ ในระหว่างที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ยัดปลาหม้อของเราก็เดือดแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดฝานะคะ ให้เราเบาไฟลงก่อนนะ แล้วก็เปิดค่ะ ข้างในหม้อของเราจะมีต้นตะไคร้นะคะ แล้วก็ต้นข่ารองไว้อยู่ค่ะ แล้วเราก็นึ่งผักไว้ก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าผักเขาสุกช้า ปลาจะสุกเร็วค่ะ เราก็เอาปลาของเราที่เราใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป วางบนต้นข่านะคะ ที่เราเรียงไว้ มันจะเพิ่มความหอมนะคะ พวกปลานึ่งนี่เรานึ่งเสร็จแล้วเราต้องรีบกินตอนที่เขาร้อนๆเลยนะคะ มันถึงจะอร่อยนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้เย็นแล้ว มันจะไม่อร่อยนะคะ แล้วก็อย่านึ่งนานมากนะคะ พอเขาสุกเนื้อฟูขาวก็ใช้ได้เลยค่ะ ถ้าเรานึ่งไว้นานนะคะ ปลาเขาจะไม่อร่อยค่ะ เนื้อจะจืดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีตอนที่ปลาสุกนะคะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปตำแจ่วกันค่ะ ในระหว่างที่รอปลาเรามาตำแจ่วกันนะคะ แจ่วของเราก็จะมีกระเทียมนะคะ กระเทียม แล้วก็หอมแดงนะคะ พริกค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ หอมแดงกับกระเทียมป้าเล็กจะใส่เท่าๆกันนะคะ เราจะตำพริกหอมแล้วก็กระเทียมก่อนนะคะมะเขือเทศยังไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นน้ำมันจะทำให้เราตำยากค่ะ เราตำพริกหอมกระเทียม ให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอามะเขือเทศใส่นะคะ พริกหอมกระเทียมนี่เราเอาไปอบนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องอบก็ใช้กระทะนะคะคั่วไฟกลางค่ะ คั่วไปเรื่อยๆจนเขาสุกนะคะ ถ้าไม่สุกจะไม่อร่อยนะคะ ต้องคั่วจนกว่าพริกจะสุกนะคะ เครื่องปรุงของเราสุกแล้วเราจึงจะเอามาตำนะคะ มองเห็นหรือเปล่า ป้าเล็กเอาละเอียดแค่นี้พอนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ละเอียดแล้วนะคะ มะเขือเทศนอกจากจะเพิ่มความเปรี้ยวแล้วนะคะ ยังทำให้สีของแจ่วเราสวยด้วยนะคะ ป้าเล็กจะปรุงแล้วนะคะ น้ำปลาค่ะ ปลาร้านะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เพราะว่าแทนผงนัวนะคะ ไม่เยอะนะคะ เสร็จแล้วชิมก่อนนะคะ ขอเพิ่มมะนาวนิดนะคะ ได้แล้วพอแล้วค่ะ แจ่วของเราก็เสร็จแล้วนะคะ มาดูปลานึ่งของเรากันนะคะ ว่าสุกหรือยัง ปลานึ่งของเราสุกแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ตักใส่จานกันเลย โอ้ยร้อน ผักนึ่งของเราวันนี้มีแค่กะหล่ำปีอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ไปตลาดนะคะ มันมีของอยู่ในตู้เย็นแค่นี้นะคะ น่ากินไหมคะ ปลานึ่งของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อยู่บนโต๊ะเรียบร้อย ส้มตำนะคะตำแบบบ้านๆนะคะ แล้วก็แจ่วที่เราตำกันนะคะ ผักสดค่ะ อันนี้น้ำกระเจี๊ยบนะคะ ต้มเองนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ